ทีนี้ก็มาถึงคำว่าตรรกะตรรกะชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องแต่มันอยู่ในลำดับอักษรก็ต้องเอามาพูด ตรรกะตรรกอ่านว่าตรรกะแปลว่าความคิด ในภาษาอินเดียก็แปลวิธีคิดให้พบความ จริงที่ต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งเรียกว่าตรรกะ ก็แปลว่าความคิด ภาษาคน มันก็ถือว่าใช้ได้คิดออกแล้วก็ใช้ได้ตรรกะนั้นใช้ได้ ถือว่าเป็นหลักได้ แต่ภาษาธรรมนั้นยังไม่เอายังไม่เอาต้องมาดูซะก่อนว่ามันดับทุกข์ได้หรือไม่ ถ้ามันดับทุกข์ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้มันจะเป็นตรรกะวิเศษวิโสไปเท่าไรก็ใช้ไม่ได้เพราะถ้ามันเผากิเลสหรือว่าดับทุกข์ไม่ได้ คำว่าตรรกะ มันต้องชนิดที่ เผากิเลสได้ จึงจะเรียกว่าตรรกะในทางภาษาธรรม ทีนี้มันเนื่องกันอยู่กับคำว่าตรรกะวิทยาตรรกะวิทยา ภาษาคนก็คิดคือการคิดนึกไปตามเหตุผล พบความจริงอย่างไรอย่างหนึ่งขึ้นมาถือว่าเป็นมติสุดท้าย เป็นอันติมมติอันสุดท้ายแล้วถือว่านี่เป็นความจริง แต่ไม่เป็นความจริงทางตรรกะวิทยาเท่านั้นในพุทธศาสนายังไม่ยอมรับ อย่างใน กาลามสูตรข้อหนึ่งก็มีว่ามาตรรกะเหตุ อย่ารับถือเอามาเพราะเหตุ ว่าถูกต้องตามตรรกะถูกต้องตามตรรกะถูกต้องตามตรรกะ พวกชาวบ้านก็ถือเอาแต่พระพุทธเจ้าตรัสยังไม่ถือเอาถูกต้องตามตรรกะวิทยานั้นยังไม่เอา ต้องมาดูใครควรมันดับทุกข์ได้เสียก่อนจึงจะเอา หรือนัยยะมานัยยะเหตุอย่าถือเอาเพื่อเหตุทางนัยยะนัยยะนี่ ตามทัศนะหนึ่งหนึ่งตาม philosophy หนึ่งหนึ่งอย่าเพื่อถือเอา มันต้องมาดูว่าดับทุกข์ได้หรือไม่ดับทุกข์ได้จึงจะเอา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของไงนักศึกษาที่ใช้คำพูดชั้นสูงสูงชาวบ้านไม่รู้เรื่องและไม่ต้องรู้เรื่องก็ได้ แต่มันอยู่ในวงที่เกี่ยวข้องกันอาตมาก็เลยเอามาพูด ตรรกะมันคิดไปตามเหตุผล นัยยะก็คำนวณไปตามเหตุผลทั้งสองอย่างนี้ ยังรับเอาไม่ได้ ในภาษาธรรม แต่ถ้าในภาษาคนหรือภาษาชาวบ้านแล้วเขาเอากันแล้ว เขาเอากันยึดถือเป็นหลักเลยแม้โลกปัจจุบันนี้คนเป็นมากในโลกถือว่า ถ้ามันถูกต้องตามตรรกะตาม logic แล้วก็เอาแล้วถือว่าใช้ได้แล้ว แต่ตามทางธรรมะไม่เอา มันใช้ไม่ได้ มันต้อง พิสูจน์โดยเหตุผลว่าดับทุกข์ได้นั่นจึงจะเอาเนี่ยขอให้สนใจกันว่า